ถึงเขาไปนอนแล้วบอก
เดี๋ยวเราไปนั่นเขาไปคุยกับเขาในเรื่องเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ช่างหมึกนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ถือโอกาสวันนี้ ไลฟ์หลายครั้งแล้วไลฟ์สดหลายครั้งแล้ว วันนี้คิดอยากจะพูดอยากจะคุยเนาะ ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ <laughs> ในสามโลก ตอนตอนที่ดูนี่คงไม่ได้ใส่แว่น <laughs> คงใส่แว่น คงไม่ได้ใส่แว่นขอบคุณมากนะคะ ที่ให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ สามโลก <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ที่มาให้กำลังใจทักทายกันนะคะ ก็มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณที่มาแวะทักทายให้กำลังใจค่ะ เดี๋ยวไลฟ์อีกครั้งหนึ่งก่อนก็ จะหยุด น้องไข่ตุ๋นก็จะมี ท่าแปลกๆให้ชม ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นซิตี้ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากค่ะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ อากาศนี้ก็ช่วงวันนี้ก็อากาศเย็นสบายดีนะคะ ฝนตกมาแล้วก็ทำให้อากาศสดชื่นแล้วก็เลยอยากจะมาไลฟ์คุยกับทุกคนนะคะ ให้หายคิดถึงนะคะ สามสาวก็หายไปนานนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ ได้ไปปล่อย ปล่อยปลาแล้วก็ เป็นการทำบุญไปในตัวเนาะ แล้วก็ถือโอกาสมาพบกับทุกๆคนนะคะ จะได้หายคิดถึงกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ว่างๆเนาะ ตอนเย็นแบบนี้นะคะ อากาศเริ่มเย็นนะคะ ฝนตก สบายๆนะคะ มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นค่ะอืม ขอบคุณแปดล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจค่ะ ไข่ตุ๋นก็โชว์นอนอย่างเดียวนะคะ อ่า ไม่จะคุยอะไรเนาะ ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ ตุน นอนสบายเลยบ่ลูก เปิดพัดลมแล้วก็เย็นแล้วก็นอนสบายเลยไข่ตุ๋น ดูน้องไข่ตุ๋นนะคะ มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นก็ดูน้องไข่ตุ๋นค่ะ ไม่กระดุกกระดิกเลยเหรอคะท่าน นอนสบายเลย จับที่นอนตัวเองไว้อยู่กลัวคนขโมยไปบ่ขอบคุณ สิบสาม ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ อืม เลขดีเลย ขอบคุณมากค่ะ อ้าว ตัวเมียค่ะ เป็นตัวเมียที่บ้านมีแต่แมวตัวเมียสามตัวนะคะ อันนี้ก็ทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยมีแค่สามตัว ตัวเมีย ไข่ตุ๋น ตุ๋น โอ้ย ว่าสิโซว่าหูจักซื้อหูเจ้าตุ๋น ไข่ตุ๋น ตุ๋น แหม ทำเฉยเลย อ่าโชว์หน่อย อ่าโชว์ <laughs> ตัวเมียค่ะ ตัวเมีย ทำหมันแล้วเรียบร้อยนะคะ ชอบกินค่ะ ตัวเมียก็เลยไม่ไปไหนนะคะ อยู่บ้าน ตัวนี้ไม่ไปไหนค่ะ ตัวอื่นนี่อาจจะไปเดินเล่นที่อื่น นานทีถึงเวลามากินถึงกลับมาบ้าน แต่ตัวนี้คืออยู่ที่บ้านนะคะ กินแล้วก็นอน แอบเข้าบ้าน บางทีหาไม่เจอว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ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 โอ้ท่าเด็ดเลยครับ ท่าน เอาให้ดูเลยช็อตเด็ดเลยเนี่ย โอ้ย ไข่ตุ๋นเจ้าโชว์อะไรลูก เอาโชว์คักไข่น้องมือนี่ ท่าอะไรนี่ <laughs> ไข่ตุ๋นเอ้ย เกือบตกเนาะ <laughs> วันนี้ไข่ตุ๋นโชว์เลยนะคะ ต้อนรับศักราช <laughs> พากันไลฟ์ สามครั้ง สองครั้งแล้ววันนี้ อ๋อ โชว์ออฟเลยน้องไข่ตุ๋น อ่า โชว์ความสามารถพิเศษนะคะ ดูไปดูมาแล้วมันไม่ได้เป็นแมวเนี่ยมันจะเป็นหมูอ้วนนะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ตุนทำอะไรลูก หืม น้องไข่ตุ๋นทำอะไรครับ ตุนทำอะไรครับ ขอบคุณสิบเก้าล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับ อ้วนจน ถูกต้องค่ะ อ้วนแล้วก็ บางทีกิ้งไปเลย อ้วนแล้วพลิกตัวไม่ได้ <laughs> ถูกต้อง อ้วนมาก พุง โอ้โห เหมือนเจ้าของบ้านเลยค่ะ พุงเยอะ อ้วน ชอบกินเหมือนกันเลย แมวกับแมวกับคน ก็เลยอ้วนเหมือนกันเลย ตุน ยกเท้ามาวันนี้ไม่สุภาพนะลูก ยกเท้ามาต่อหน้า เพื่อนๆไม่ได้นะ ต้องเอาเท้าลง ฮะ แต่แน่อ้วนนะ พลิกตัวไม่ได้จริงๆนะคะ โอ้ยน้อง <laughs> พลิกตัวไม่ลงแล้วนี่ จะนอนเลยบ่ลูก พลิกตัวไม่ลงบ่ลูก เอ้า วันนี้สิได้เบิ่งช็อตเด็ดอะสิเอ็ดอะไรบัดนี้ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่เดินทางพี่ เอฟ ซี ดีมาแชร์นะคะ คนเดินทางขอบคุณมากค่ะ ทักทายกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่ยังมาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ คนเดินทางเห็นไหมคะ ไข่ตุ๋นมีท่าพิเศษโชว์ด้วยเด้อ <laughs> มีท่าพิเศษ โชว์ให้ดูด้วยนะ เห็นไหมนี่ ยกเท้า <laughs> โอ้ สุดยอด สุดยอด นอนกิ้งตัวไปไม่ได้หรอกอ้วนหรอกพลิกตัวไม่ได้เลยบ่ท่าน จะให้ดูหน้าแกหน่อย แกทำอะไร เนาะ ไม่กระดิกเลยนะนี่ อ่า <laughs> ตุน ตุน ไข่ตุน ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันค่ะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ
นอนอยู่ใส่
นี่ไงดูสิท่านอนนี่มาเบิ่งดูนี่ อีพวกอีพวกท่านอนเพื่อนน่ะเพื่อนกิ้งกระตูบ่ได้มันอ้วนหลายปีนบ่ได้
อ๋อ ก็ คือตาหามแน่นี่ รับผมไม่รับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ไม่รับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เออมันครบเด้อบริวารเด้อเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดมันนอนท่านี้มันอยากโชว์นะเออเอา
<laughs>
เบิ่งเดี๋ยววันนี้จะดูนะ ดูไข่ตุนว่าจะตกไหมนี่ โอ้รวยหายไปแล้วเนาะอ่าได้ได้ได้คอนเทนต์กับรวยเยอะเลยนะ เดี๋ยวจะลงช็อตวันนี้ได้เยอะได้เยอะ
เออ
ลงไม่ค่อยเยอะเหมือนกับพารวยพาทัวร์นะคะ ที่ดีมาแชร์นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ นานทีเนาะไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะคะ
เนี่ย โอ้น้ำเพื่อนไปเก่งเก่งนอนมั่มเขา
ไม่แห้งเก้งนอนบ่นี่อ้าว งวดนี้มีเฮเลยนะงวดนี้มีเฮเลยนะนี่
ปีนไปพูดเลยปีนไปพูด
มันปีนอะไรขาท้องปีนบ่ได้ ดีดีดีเดี๋ยวเบิ่งเด้อเดี๋ยวเบิ่งเด้อเดี๋ยวเบิ่งจ้าเดี๋ยวเบิ่งเด้ออู้เอออ่าอ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
จะไปไปไป
<laughs> ช็อตเด็ดนะวันนี้ท่าช็อตเด็ด เหมือนกับ หมูย่างเลยเนี่ย
แก้ว
ไข่ตุ๋น
ไอ้ตุ้น
ตุน อ้าวคือรีบไปแท้คนเดินทาง วันนี้ไลฟ์หลายครั้งแล้วบอก เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี เอฟ ซี ดีมาแชร์นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะ คนเดินทางช่างหมึกนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ วันนี้ตอนนี้ดูน้องไข่ตุ๋นโชว์อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวคุยไปเดี๋ยวเสียอรรถรส <laughs> ไปตาย ไม่ได้ท่าใดเลยเอ้าอาปากปากแคววันนี้ นอนหงายอาปากปากแคว
รับเลยบ่ รับนี่
เดี๋ยว
ไม่รับบ่
อย่าไปแกล้งมันอย่าไปแกล้งมันไปทีอันนั้น
เรื่องก็อยากรับ เขาบอกว่าเป็นแม่เบียง
ขอบคุณนะคะ ตอนนี้น้องไข่ตุ๋นกำลังแสดงกายกรรมนะคะ มีท่าชักกระตุกด้วยนะคะ กินเยอะไปนะคะ โอ้ยไข่ตุ๋น เจ้าสิแจ้งเกิดท่านี้เลยบ่ลูก หมูหรือแมว หลับท่านี้เลย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ เล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นกันค่ะ ทักทายกันก่อนไปนอนเนาะ วันนี้ก็ มีโอกาสได้ไปเล่นกับ พารวยพาทัวนะคะ ไปเล่นกับ พารวยนะ วันนี้มีโอกาสไปเล่นกับพารวยนะคะ พารวยก็น่ารักนะคะ ยอมใส่เสื้อพารวย แต่ไข่ตุ๋นไม่ยอมใส่เสื้อนะคะ ถ้าใส่เสื้อนี่ก็โอ้ ไม่มีไซส์ให้หล่อนใส่เลยแน่เลย อวบอันไปหมด อาจะนอนท่านี้เนาะวันนี้นี่ ฝนจะตกไหมนี่ ถ้าเธอนอนท่านี้นี่ไข่ตุ๋น ฮะ ผู้ชมจะตกใจนะ เอาท่าอะไรนี่ ไข่ตุ๋นทำอะไร ไข่ตุ๋นทำอะไร เราจะถามนะ ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะครับ อืม ขอบคุณนะคะ ที่แวะทักทาย มาให้กำลังใจกันนะคะ โอ้ ตกใจเบิดเลยบอกไข่ตุ๋น นะทำอะไรลูกทำอะไร ไข่ตุ๋นตกใจเลยนะครับพอดีขัดข้องทางเทคนิค สามสาว เอ็ดปรากฏการณ์ให้เมียตกใจ กำลังนอนท่าสบายอยู่เนาะไข่ตุ๋น อืม เอาสักหน่อยไลฟ์สักหน่อย อีกห้าหกนาทีก็จะ ลงละ ตุน ตุน ไข่ตุ๋น ตุน โอ้คุณมื้อนี้บกขาดจะไม่ได้กินปลาได้พรุ่งนี้นะ ตุน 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 ไข่ตุ๋น ตุน ทักทายเพื่อนเดี๋ยวหันหลังให้ได้เอ็ดเป็ดนี่มัน ปั่นจะล้อได้นี่ <laughs> ตกใจแล้วก็นอน นี่ไปละ แกล้งเด็กก่อนนะคะ ส่งเสียงหน่อย ส่งเสียงหน่อย อ่ะส่งเสียงหน่อยจ้าเล่นกันเล่นกันอ่ะเชิญเล่นกันเชิญเล่นกันจุ้ยจุ้ยเอ้าตกเฟรมเลยตกเฟรมเลยตกเฟรมเลย โอ้ยตกเฟรมเลย จุ้ย จิ๊กจิ๊กอ่ะจิ๊ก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  จิ๊ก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  จิ๊กจิ๊กจิ๊กจิ้ว <laughs> พาเล่นเลยหายไปหมดเลยเพื่อนหายไปหมดเลย อ้าวจะได้แล้วได้ท่าดีละได้ท่าดีละ ท่าไหนนี่ ท่าขออะไรนี่ ท่าขอแก้วขอแหวนขอเงินทองบุลูก โอ้ ท่าขอแก้วขอแหวนได้นี่ ท่าอะไรเนี่ยลูกฮะ อ่าปึ๊บกลับเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณ คนเดินทางแล้วก็ช่างหมึกนะคะป้าแจ๋วสตอรี่ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะ นะคะในช่วงเวลานี้ก็อีก สองสามนาทีถึงจะขอโอกาสไลฟ์ลงนะหยุดไลฟ์นะคะเดี๋ยวนะคะไลฟ์ลงฉันเลย แกล้งเด็กก่อนนะคะจะได้โชว์ให้ดู ตุน ตุนอ่า ตุน
เสียงขึ้นในภายมีไหม
ตุน เดี๋ยวนะตุน ตุน ตุน โอ้ถ้างั้นก็ขอหยุดไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวผู้เดียว